เหมือนเอาไม้ไผ่ ไปสอยดาวยอมยกธงขาวให้กับเขา ดอกฟ้าหรือจะน้อมให้เราดอกขี้ไก่ยังยอมเช่า ดีกว่าให้เราดอมดม อยากเชยชม แต่สุดช้ำ เหมือนเจอไม้งาม เมื่อยามควานดิน จึงยอมตัดใจยอมให้เธอโบยบิน ปล่อยหน่อไม้เริ่มแทงโผล่ดิน ให้กลายเป็นลำ ปล่อยให้เด็ก ได้แฟนดีๆมั่ง ยอมผิดหวัง เพื่อให้เธอเจอคนเหมาะสม ลงเรือลำเดียวกัน กับฉันนั้นมีแต่จม ปล่อยเธอเดินไปบนทางปลูพรมอย่ามาย่ำตมบนถนนคนโศกใครเข็นครกขึ้นเขา ไอเราเข็นเขาลงคลอง ดาวจะตก ตรงไหนได้แค่มองเมื่อ ไม่อาจฝืนยื่นใจเข้าไปเสนอ เพราะอยากปล่อยเธอ เจอคนดีดี อยากเชยชม แต่สุดช้ำ เหมือนเจอไม้งา ง เมื่อยามควันบิน จึงยอมตัดใจยอมให้เธอโบยบิน ปล่อยหน่อไม้เริ่มแทงโผล่ดิน ให้กลายเป็นลำ ปล่อยให้เด็ก ได้แฟนดีๆบ้าง ยอมผิดหวังเพื่อให้เธอเจอคนเหมาะสม ลงเรือลำเดียวกัน กับฉันนั้นมีแต่จม ปล่อยเธอเดินไปบนทางปลูพรมอย่ามาย่ำตมบนถนนคนโศ ลงเรือลำเดียวกัน กับฉันนั้นมีแต่จม ปล่อยเธอเดินไปบนทางปูพรม อย่ามาย่ำตมบนถนนคนโศ
สวัสดีครับ ปล่อยให้เด็กได้แฟนดีๆมั่งครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับผมเสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับเลยนะครับ A minor คอร์ด G คอร์ด F จับแบบไม่ต้องทาบนะครับคอร์ด E นะครับกลุ่มของคอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดหลักๆแค่2จังหวะเช่นเดิมครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้ก่อนเลยนะครับผม ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บเช่นเดิมครับ แล้วก็เวลาเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปเลยนะครับ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงนะครับผม แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บเช่นเดิมครับแต่ถ้าเราฝึกในเพลงนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้แล้วก็ฝึกเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น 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 ลง นะครับผม ก็หลักๆก็จะใช้จังหวะการตีคอร์ดแค่2จังหวะง่ายๆนะครับสำหรับผมวุธ กีตาร์มิวสิกก็ขออนุญาตลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ